มานี่เนาะ
ยายไปเซเว่นมามาซื้อของมาให้หนูนี่ไง อร่อยไหม
เขาเติมกับเมื่อยเขาเติมกับว่า
จิ้มด้วยนะลูกจิ้ม จิ้มน้ำตาล
ปวดขาแล้วเมื่อยแล้ว
จิ้มน้ำตาลหนูอย่าทำเยอะนะ
เส้นมันปากเส้นปวดมันก็หาย
หนูอย่าหนูจะเอาเยอะนะมันจะเละนะ
หาเขา เขาก็จะปั่นเสร็จ
หนูกินแค่นี้พอ ให้หมดไม่ได้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเป็นอะไร เป็นอะไรลูก เจ็บท้อง เจ็บท้องตรงไหน
โอ้ยเสียงมือผมมียังวะ
โอ้ยเจ็บท้อง
เจ็บตรงไหนอีกเลย
บีจ๋า
เอายาฆ่าน้ำขาวมาให้กินแล้ว
อ่าอ่าทำไม ฮะ
ฮะ
ยายบีทำไมอ่าอ่า
เขาไม่ได้กินหยังนี่
ยายบียายบีให้ทำยังไงยายบีทำยังไง ยายบีอ้าอ้ายังไง ฮะ
อีจ๋าอ้าอ้า
อืม
อ่อนอ่างลิ้นสิ
ผู้ใดเจ็บแบบนี้
จัก อ้าอ้ายังไง
เจ็บมือพ้อยแบบนี้
ฮะ
กินสตรอเบอรี่มันอ่าง มุดเจ้าไปมันก็นอน
เอออ้าอ้า
เออบีจ๋าดูปา
อ้าอ้า
ตื่นกลับมาบ่เห็น
กสิว่าเนาะเออ
อ้าอ้าอ้า
กินยาเด้อกินยาน้ำกันโลด นี่ยาเด้อ
เจ็บท้องตรงไหนยายดูสิ
ได้แกงอะไรบ่
โอ้ย เจ็บมากไหม เจ็บมากไหม
โอ้ยแสดงหนังเป็นเนาะ
โอ้ ย ยายไปกลับมาโอ้โหเล่นแล้วคนนั้น คนหนึ่งเล่นแล้วเอาแค่นั้นแหละให้เยอะไม่ได้ให้เยอะแล้วเขาจะเล่น
ท้องอยู่แจ๊กสุด
ยายได้บักตาลมาให้อยู่นี่
มัน จากบอกกันนี้เป็นหยังไงก็มี
ยายได้บักตาลมาให้อยู่นี่ น้องน่ารักมากได้เฮ็ดกระด้างพี่น้องเอ้ยโอ้จิ้มปันกันโอ้เห็นว่าเอาจิ้มให้กันเออนะ นะนะ นะ
มันแก่ติ
เอาเอาจิ้มกัน อืม
เพราะเขาให้ซี่ถุงเนาะ
อืม แก้ไรบ่แก้เก่าออกรถอ่ะ
เจ้าปอกเอาเด้อปอกจะปอกอันนี้ให้
ไม่ล้ำหนึ่งไม่ได้
เมื่อเจ้าเรียกเอา เออเอาแกลงหล่นแกเอาออกเอง
อันไหนมันอ่อนๆกะอันนั้น
เจ้าเรียกเอาเอง ออกเอาเลย้
โอ ยทิ้งแล้วโอ้ยทิ้งแล้ว
เราเพชรพ้อยไปที่ช่วยมา
อย่าทำอย่าทำอย่าทำยายไม่พาไปเซเว่นนะใครใครทำยายจะไม่พาไปเซเว่นนะ
โอ้ยว่าได้มาไง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีคุณยายก่อนลูกสวัสดีค่ะ
เราท่านได้กินอย่างนี้
เอ้ยวันนี้สวยใช่ไหม
อืมพี่น้องเพชรสวัสดีหน่อยลูกสวัสดีก่อนลูกน้องเพชรจ้าเอาทำก้มหัวลงก้มหัวลงด้วยจ้า
เอ้ย
เออนั่นไง หลานไข่แม่ไปแต่ช่างเทพี่น้อง
ถ้าก้นแน่เนาะ ก้นเป็นเนาะดัน
รูปรูป <laughs> มันไม่ใช่นะอันครีมมันเป็น โอ
กินเหนียว้นี่
ยมันบ่เป็นครีมได้ลูกจะไปรูปจังไหนมันเหนียวต้องไปล้างขาแล้วนะนั่นน่ะ
เหนียวเนาะเนาะอันกิน
ล้างออกเลยนะไปไปล้างขาเลยไปล้างตรง
มันผักเห็นไหม
นั่นใช่นั่น
ไหนลูกอ่าอ่าชี้เลยไปล้างตรงไหนเอาล้างเดินไปทางไหนยายบีเอารถออกให้เขาหน่อย ไปทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้
โอ้ยน้ำดูเลิกคือหยังนี่กูอาบ
มาทางนี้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 
กูเอาค่ะ
อาบหลายแต่แม่
อืม
ไปยายพาไปล่าง
เอาเอาเอาล้างให้หน่อยนั่น
ล้างออกรถนี่มี
ทางไหน
พี่พี่มาพี่
บอกเขามาทางไหน
มาพี่พี่บอยมาฝั่งนี้ค่ะ
ตาหัวคน
มาฝั่งนี้ค่ะมามามา
ล้างเลยล้างเลย
มาค่ะมาพี่บอยมา
เจ้าเอา จะได้เอาไปกินมัดก้อนละนี่
ล้างทีละคนนะคะล้างทีละคนนะคะ
แม่นอยู่ กินรถ
มันมาเล่นเหรอเห็นมั้นี่
บ่กินแล้ว
พี่น้องพุ่นน่ะไม่ยี่หนูเมนูเฮ็ดหยังอ่ะ
อามาก็กินแน่ก่อน อามาก็กินจังน้อยแน่น่ะ
กินนั้นเลยนี่
มันเล่นนะคะมัน
กินมักบก
น้องเด็กน้องเด็กอย่าไปเล่นนะคะ
มักบก
มันหนีนะ
ก็บักตาล ได้หมากได้ผู้มาให้พี่น้องเบิ้งผักบ้านเพิ่นเนี่ย เพิ่นเพิ่นปลูกเองเพิ่นว่า แม่ มัดใหญ่ๆมึงเนี่ย มาละสิบบาทเพิ่นนะพูดนะ มัดปอกน้อยเลยกำหนึ่งเลย
ของเขาก็มีเนี่ย
อ๋อ
แม่น
จ้า
แม่แม่ได้กินบ่มันบานแม่
อร่อย เสร็จยังเสร็จยังไหนดูซิยายดูมือซิโอ้โห โอเคโอเค ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวให้ยายบีเอาซาเอาสาดไปสั้นก่อนนี่